ท้องยากไหมท้องได้ไหมทำยังไงถึงจะท้องได้ดี และท้องธรรมชาติได้หรือเปล่า
สาวๆที่เป็น PCOS เนี่ยเป็นคนที่
อืม
sensitive ต่อการถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมนมากกว่าคนกลุ่มอื่น ถ้าเราขาดเนี่ยมันทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์ก็ลดลงอีก ไม่อยากให้ใครอะวิตามินดีต่ำเลย คนไทยส่วนใหญ่วิตามินดีต่ำค่ะ คนจะคิดว่าท้องแล้วค่อยกิน แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮอร์โมนเพื่อนสาวนะคะ พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ พี่ณิชานะคะ หรือว่า Drnicha มนนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ธรรมชาติบำบัดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นุ่นนะคะ เจ้าของรายการฮอร์โมนเพื่อนสาวค่ะ วันนี้คือทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของช่องเราเนี่ย
อืม
ก็คือจะค่อนข้างเป็น PCOS กันซะเยอะ เขาก็จะมีคำถามว่าแล้วเขาจะท้องได้ไหม อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมาไขปัญหาข้อนี้กันว่าท้องยากไหมท้องได้ไหมทำยังไงถึงจะท้องได้ดี
ค่ะ อืม
และท้องธรรมชาติได้หรือเปล่าคำถามแรกเลยคือ ผู้หญิงที่เป็น พีซี
อืม
โอ เอส ทุกคนต้องท้องยากไหม
อ่าไม่ เพราะว่าถ้าตาม stat แล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็น PCOS สามารถท้องได้เองโดยธรรมชาติค่ะ
อือฮึ พูดง่ายๆเหมือนแบบว่า สิบคน
เป็น
สองถึงสาม คนเนี่ยจะท้องได้
อ่ะใช่ ท้องได้เองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษเลย
อ่ะ
แต่อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึง อาจจะต้องปรับไลฟ์สไตล์ ใช้ supplement ช่วย หรืออาจจะต้องพบแพทย์เพื่อทำหัตถการอะไรช่วยตรงนี้
อืม โอเค สรุปว่า PCOS ไม่ได้แบบว่าจะท้องไม่ได้ทุกคนหรือจะมีปัญหาทุกคน
อือฮึ ใช่ มีคนไข้ PCOS หลายๆคนที่ก็ท้องมาแล้ว
อืมโอเคค่ะ
อืม
ต่อไปนะคะคำถามที่เยอะเหมือนกันก็คือเราจะได้เห็นกระแสว่าเป็นสาวๆแล้วต้องเก็บไข่ไว้แบบท้องเมื่อพร้อมเนาะ
อืม อืมอืม
แล้วผู้หญิงที่เป็น PCOS เก็บไข่ได้ไหมคะ
ค่ะ เก็บไข่ได้ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาในการเก็บไข่เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เรา concern มากกว่าจะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือคุณภาพของไข่อะ คือ PCOS เนี่ยเราไข่เยอะอยู่แล้วถ้าตรวจ
อืม <chuckles>
เอ เอ็ม เอช มาก็บางคนก็พุ่งไปตั้งแต่ยังไม่ได้กระตุ้นไข่ละ แต่ไข่เราอะมักจะไม่มีคุณภาพ คือสมมติเก็บมาได้
อืม
ยี่สิบ ฟองอาจจะใช้ได้จริงหนึ่งฟองอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ยน้อยมากอืม
บางคนคือแบบโอ้เก็บได้เยอะมาก แต่ใช้จริงใช้ไม่ได้เลยนะคะ
เอาเวลาเก็บเขาเน้นปริมาณ
ให้คะแนนปริมาณไว้ก่อน เพราะว่าเวลาผสมมันอาจจะไม่ได้ success ทุกรอบไง เราก็ต้องมีไข่แบบไว้ในสำรอง ยิ่งเก็บได้เยอะก็จะดี
ใช่
แต่ว่าคุณภาพก็สำคัญเช่นกัน เพราะไม่งั้นพอผสมเป็นตัวอ่อนก็จะมีปัญหา
อื ม
เอาไม่ติดไม่โตต่างๆ ทำต่อไม่ได้ พอถัดมาอีกเรื่องนึงนอกจากคุณภาพไข่แล้ว อีกอันนึงคือเป็นความเสี่ยงนะตอนกระตุ้นไข่เนี่ยแหละ คือเราก็จะต้องมีการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นเพื่อให้ไข่ตก เพราะว่าปกติแล้วอ่ะประจำเดือนมาในหนึ่งรอบเนี่ยไข่เราจะตก หนึ่งถึงสอง ใบ เวลาที่เราจะเก็บไข่เราจะต้องกระตุ้นให้ไข่แบบเป็นแม่ไก่ออกเยอะที่สุด
ฉีด ฉีดเองเหรออ่า
ใช่ใช่เขาจะเอามาให้ฉีดเองที่บ้าน เป็นการกระตุ้นให้แทนที่จะตกแค่สองใบ
ค่ะ
โอ้ยมีเท่าไหร่ตกมาเลย
อืม
<laughs> ทีนี้พอตกมาเยอะๆเนี่ยคือฮอร์โมนมันถูกกระตุ้นไปเยอะ ให้ผู้หญิงทุกคนลองนึกถึงตอนที่แบบประจำเดือนจะมา เฮ้ยมันบวมมันอึดอัดมัน
อืมแค่นั้นก็รู้สึกอืดจะแย่แล้วอ่ะ
เนาะ ช่วงนั้นเนี่ยฮอร์โมนเราขึ้นแบบประมาณแบบอาจจะสามร้อยห้าร้อยอ่ะ
คือปกติที่ขึ้น
นะคะแต่ถ้าเวลาที่เราอะฉีดกระตุ้นเพื่อที่จะเก็บไข่บางทีมันเป็นพันน่ะมันเป็นหลักพันน่ะคิดดูว่าเออจะรู้สึกยังไงมันเหมือนแบบ
ตัวจะแตก <laughs> ตัวจะ
พี เอ็ม เอส คูณสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆอาการเนี้ยเขาก็มีชื่อเรียกคือ Ovarian Hyperstimulation Syndrome
อืม
ซึ่งก็เป็นอาการที่พบได้ในแบบ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เก็บไข่นะ
ก็ถือว่าเยอะ
ก็เยอะอยู่นะคะ
อืม
มันก็จะมีเลเวลของมัน ซึ่งสิ่งที่เรายกมาพูดในวันนี้ เพราะว่าสาวๆที่เป็น PCOS เนี่ย เป็นคนที่
อืม
sensitive ต่อการถูกกระตุ้นโดยฮอร์โมนมากกว่าคนกลุ่มอื่น เพราะฉะนั้นอาจจะมีความเสี่ยงจะมีปัญหาการถูกกระตุ้นมากเกินไปเนี่ยมากกว่าอาการ
อา ค่ะ
side effect มันก็จะมีมากกว่า side effect ถ้าแบบเบาๆ ที่เจอกันเยอะๆ ก็คืออ่ะตัวบวมแน่นอึดอัดประมาณสองอาทิตย์ก็จะหายไปได้เอง อันนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนก็จะมีปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเลเวลขึ้นไปอีกนะคะมันจะเริ่มบวมจนน้ำหนักขึ้น
อืม
น้ำหนักขึ้นไม่พออาจจะเริ่มหายใจแล้วมันแน่นแหละ คือมันมันแน่นไปหมดอะเธอแค่หายใจมันก็ไม่มีที่
อืม เริ่มรู้สึกน่ากลัว <laughs> ยังไม่เคยเก็บไข่ค่ะเออ
อ่ะ <laughs> มันน่ากลัว ใช่ ซึ่งมันเกิดขึ้นในประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงทั้งหมดแน่นอนพอเป็น
ๆค่ะ
PCOS เราก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นได้มากกว่า ขั้นสุดท้ายคือขั้นที่แบบคุณพุ่งตัวไป
อืม
อี อาร์ เลยค่ะเพราะว่ามันอาจจะถึงกับชีวิตได้
อา
ไปนอนโรงพยาบาลได้เลยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืมกี่เปอร์เซ็นต์คะอันนี้ Even มันจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่ามันก็ <chuckles> ใช
ใช่แต่เราไม่อยากเป็นคนนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเอง
่
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็น PCOS แล้วเราจะไปกระตุ้นไข่
ค่ะ
สิ่งที่แนะนำคือเราต้องเตรียมตัวความพร้อมของร่างกายตัวเอง
อืม
เพื่อลดความเสี่ยงเหล่านี้ลงไป
อา ทำยังไงได้บ้างในการเตรียมตัวตรงนี้
ถ้าเรื่องเบสิกก่อนเลยนะคะจริงๆอยากให้ถ้ามีปัญหาอยากให้ตรวจก่อนว่าเราเนี่ยมีความพร้อมในการตั้งครรภ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
การที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะไข่เราจะมีคุณภาพหรือเปล่า หรือเราจะมีความเสี่ยงเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่า เวลาที่ตรวจเนี่ยมันก็จะมีการตรวจหลายอย่างเนาะหนึ่งก็คือหมวด
ค่ะ
sex hormone เลย sex hormone คือฮอร์โมนเพศหญิง
เอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน luteinizing hormone follicle stimulating hormone
อย่าเพิ่งงงนะ ฟังไปก่อนทุกคน <laughs> โอเค
อ่ะฟังไปก่อน หรือแบบฮอร์โมนเพศชายนะคะ
อืม
เทสโทสเตอโรน หรือพวก sex hormone binding globulin คือมัน list มันก็จะยาว
อืม
แต่ว่ามันจะทำให้เห็นภาพรวมว่าฮอร์โมนเราอะ balance แค่ไหน และมีโอกาสถ้าเวลาเราไปกระตุ้นไข่เนี่ย
อืม
เราจะมีโอกาสความเสี่ยงเป็นยังไงเออเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไงนะคะถ้าเรา prepare ตรงนี้ดีๆเนี่ย
เปอร์เซ็นต์มันจะเป็นยังไงใช่ไหมอา โอเค
โอกาส success สูงกว่ามาก ถัดมาก็คือพวกกลุ่มฮอร์โมนอื่นๆ ก็คือไทรอยด์
ค่ะ
คอร์ติซอลต่างๆอันนี้ก็มีผลต่อ
ค่ะ
fertility ไทรอยด์ก็คือฮอร์โมนที่ผลิตออกจากต่อมไทรอยด์เนาะ
อืม
ซึ่งดูแลควบคุมระบบการเผาผลาญของร่างกาย ถ้าออกเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ยเปลี่ยนทันทีนะคะ
อือฮึ
มันจะยากขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลไทรอยด์ก่อน ก่อนที่เราจะพยายามไปท้อง ต่อมหมวกไตก็เช่นเดียวกันนะคะ เคยได้ยินเนาะ ดี เอช อี เอ คอร์ติซอลนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ดูแลแค่ในเรื่องของความเครียดอย่างเดียว แต่เขาส่งผลทางอ้อมกับเรื่องฮอร์โมนเพศเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ปกติเนี่ย
ค่ะ อา
ฮอร์โมนเพศเราอาจจะมีปัญหาได้นะคะ
ทำงานร่วมกันเนาะ ร่างกายเราไม่ได้แบบว่าต่อมหนึ่งทำงานอยู่คนเดียว
ใช่
ทุกอย่างมันประสานไปด้วยกัน
ใช่
ถ้ามันสมดุลการท้องของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ ใช่ เรื่อง nutrient ก็สำคัญ พวกกลุ่มวิตามินดี พวกกลุ่มแร่ธาตุนะคะ
ค่ะ
ธาตุเหล็กสังกะสีอะไรต่างๆแมกนีเซียมสำคัญหมดเลย
อืม
โดยเฉพาะวิตามินดีเนี่ย สาวๆที่เป็น PCOS จริงๆทุกคนแหละ ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงคนไทยเนี่ยขาดวิตามินดีเยอะ วิตามินดีเนี่ย ถ้าเราขาดเนี่ย มันทำให้โอกาสในการตั้งครรภ์ก็ลดลงอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น nutrient ต่างๆเนี่ยเราควรจะเตรียมร่างกายให้พร้อม เพราะว่าถ้าเราติดปุ๊บ nutrient เราต้องพร้อมนะ เพราะเราต้องส่งถ่ายให้ baby
อีกคนหนึ่ง หนึ่งชีวิตใช่
ใช่ พอเราตรวจ lab แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรเช็คก็คือในเรื่องการอักเสบ ถ้าค่าการอักเสบเราเยอะมากๆนะคะ ผนังมดลูกเนี่ยจะไม่พร้อมต่อการฝังตัวของตัวอ่อน
อา อา ๆ ๆ เหมือนตอนแรกที่บอก
เพราะนั้นเราทำมาเสร็จ process แล้ว เราผสมได้แล้วเรามีตัวอ่อนแล้ว แต่การอักเสบเราเยอะมาก จนผนังมดลูกเราไม่โอเค ฝังตัวไม่ได้ไม่ติด
อา
เราควรตรวจควร test เพื่อให้รู้ว่าสภาพร่างกายเราพร้อมต่อการตั้งครรภ์มากน้อยแค่ไหน
อืม งั้นอยากให้พี่หมอแนะนำนิดหนึ่งว่า test พวกเนี้ยเนี่ยถ้าเราไปตรวจเรา
ค่ะ ค่ะ
เราจะบอกคุณหมอยังไง หรือควรแนะนำไปสถานที่แบบไหน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา จริงๆ ถ้าไปในเชิงของแบบ wellness เนาะเดี๋ยวนี้ตามโรงพยาบาลก็จะมีแผนก
อืม
wellness หรือว่ามีคลินิกที่เป็นคลินิก
อืม
wellness อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถแจ้งความประสงค์นี้เลย ถ้าใครอยากได้ list ที่ว่าแบบเออควรตรวจอะไรบ้าง ก็อาจจะทักพวกเรามาก็ได้ เดี๋ยวเราแชร์ให้นะคะ
ได้ค่ะ โอเค
ก็ตรวจกับเราก็ได้นะ
อา อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของคลินิกค่ะ
<laughs>
เป็นกลุ่ม
ค่ะ
fertility ก็คือกลุ่มของการเตรียมตัวการตั้งครรภ์อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจ่ายเงินแบบทำ
โอเค
ไอ วี เอฟที่มันแพงเนาะ
ให้มันตรงเนาะ
เก็บไข่ก็หลายแสนทำ
อา
ไอ วี เอฟ เป็นบางทีเป็นล้านอะ เพราะฉะนั้นแบบการเตรียมตัวตรงนี้มันมูลค่ามันไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับทั้ง process แต่ถ้าทำแล้วไม่
อา
success อะคุณเสียเงินไปเฉยๆ
ถ้าเรามีปัญหาเราก็ควรตรวจ
อืม
ตรวจเสร็จเราก็จะได้รู้ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปทำ
ใช่
ไอ วี เอฟ
ใช่ เพื่อ
อ๋อ หรือบางคนก็สามารถท้องธรรมชาติได้ด้วย
ใช่ ถ้าท้องธรรมชาติได้เลยก็ดี
อ๋อ
ถ้าทำ ไอ วี เอฟ ก็จะมีโอกาส success ที่สูงขึ้นไม่ต้องทำหลายรอบ
เป็นการลงทุนที่คุ้มนะกับการเตรียมตัว
อืม ใช่ อืม
ถ้าเราเข้าใจภาพรวมแล้วว่ามันจะมีปัญหายังไง
ค่ะ
เราจะแก้อะไรยังไง
อืม
และตรวจ test แล้วเนี่ยถ้าเราอยากลองดูแลตัวเองตามธรรมชาติก่อนทำยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม คือในกรณีที่อาจจะไม่ได้ test หรืออาจจะ test เราไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนาะเราดูแลด้วยไลฟ์สไตล์เลยค่ะนะคะ
อืม โอเค อีกแล้วค่ะ
อีกแล้วค่ะ ก็จะพูดย้ำๆวนๆไปจนกว่าทุกคนจะยอมปรับไลฟ์สไตล์ไปกับเรานะคะไลฟ์สไตล์ที่เราพูดถึงเนาะ
<laughs> อือๆๆใช่ ๆ
ก็จริงๆมันเหมือนเดิมๆอะ ถ้าใครที่ฟังเราทุกคลิป
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเราดูแลในเรื่องของอินซูลิน จัดการอินซูลินก่อน
ค่ะ
เพราะว่าอินซูลินเนี่ยสำคัญมากๆ อินซูลินจะทำให้รังไข่ทำงานผิดปกติ และคุณภาพไข่ไม่ดีนะคะ
อืม
สำคัญมากๆ เราต้อง control ไปที่ในเรื่องของน้ำตาลในเรื่องของแป้ง
น้ำตาลอีกแล้ว
เป๊ะนิดนึง
<chuckles>
ถ้าเราอยากจะท้องเราต้องคุมตรงเนี้ยอย่างเป๊ะเลย
อือ ๆๆ
จะคุมด้วยวิธีไหนแล้วแต่เลย จะ low carb จะ healthy plate ตามที่พวกเราสอนบ่อยๆก็ได้หรือถ้าใครแบบอยาก
อืม อืม
extreme อ้วนแต่ไม่เครียดก็จะทำ ไอ เอฟ ก็แล้วแต่ทำยังไงก็ได้ให้คุมในเรื่องของน้ำตาลให้ได้ดี คุณภาพไข่จะดีตาม
คืออาจจะต้อง strict มากขึ้นนิดหนึ่งจากคนที่เป็น healthy lifestyle ทั่วไป
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อันดับต่อมาก็คือในเรื่องของการอักเสบอย่างที่เมื่อกี้ mention ไปเนาะว่าถ้าอักเสบปุ๊บตัวอ่อนจะฝังตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นการอักเสบเนี่ยสำคัญมาก การอักเสบเราก็คุยกันทุกคลิปเลยเนาะว่าทำยังไงได้บ้างนะคะ
อืม
เหมือนเดิมนะคะทุกคนน้ำตาลของทอดของ processed food นมวัวและของที่แพ้ต่างๆนะคะ
Dairy อืม
งดเราจะได้ไม่อักเสบแล้วก็อาหารอื่นๆที่ช่วยลดการอักเสบก็จะเป็นพวกไขมันดีต่างๆนะคะทานปลาเยอะๆเนาะทานผักเยอะๆไฟเบอร์
อืม
antioxidant ทั้งหลายบำรุงเข้าไปค่ะไม่ใช่เพื่อตัวเราเพื่อลูกด้วย
อันนี้คือเป็น diet
ใช่แล้วก็ในเชิงของไลฟ์สไตล์เนาะจริงการออกกำลังกายค่อนข้างสำคัญในการเตรียมตัวที่เราจะมีอวัยวะภายในที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะ
อืม อือ ๆ อืม รอเด็กเข้ามาฝังตัวอะไรอย่างงี้ต่างๆจริงๆนุ่นเข้าใจทุกคนที่ติดตามนะว่าไลฟ์สไตล์อีกแล้วหรอฟังมันเหมือนจะดูเป็นเรื่องเดิมๆ
อืม ใช่ ค่ะ ไลฟ์สไตล์อีกแล้วเนาะ
แต่ทุกคนเชื่อเหอะถ้า
ค่ะ
action จริงๆอ่ะมันไม่ได้ดีแค่พร้อมกับการมีน้องชีวิตของคุณแม่เองก็ดีด้วย
ใช่ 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 อยากจะแชร์นะว่าแบบคนไข้เราที่ทำได้แต่ละคนน่ะ ไม่มีใครทำได้แล้วบอกว่าโอเค พอแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม
<laughs> มีลูกแล้วเลิก
น้อยมากเลย คือพอเราทำไปแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ดีอะค่ะเอาผิวเราสวยขึ้นมีคนทักอะผมเราเริ่มหนาขึ้นนะ
อืม อืม
ไอ้นู่นดีขึ้นนะ เราไม่ปวดท้องแล้วนะ รู้สึกว่าเราไม่มีเหตุผลที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอะค่ะ
อืม ดูอย่างเราสองคนเอาจริงๆนะเราเป็นคนที่รู้สึกว่าการรักตัวเองอ่ะผู้หญิงมันเป็นสิ่งที่แบบมันดีอ่ะมันรู้สึกดีที่เห็นตัวเองอ่ะเออแต่เป็น่แม่ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะอืมไม่ใช่แค่ดูแค่ลูกอย่างเดียว
ค่ะ ใช อืม เรื่องไลฟ์สไตล์แนะนำถ้าใครแบบยังไม่เคยฟังย้อนไปฟังอีกคลิปหนึ่งเราพูดกันไว้แบบละเอียดยิบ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 เลย
ได้ ได้
ถัดมาก็จะเป็น supplement ก็ช่วยเข้ามาเสริมมีบทบาทค่อนข้างเยอะในช่วงระหว่างก่อนที่จะตั้งครรภ์
อืม ได้ อันนี้คนน่าจะอยากรู้กันเยอะเพราะคนก็ต้องอยากได้ตัวช่วย
ค่ะ
list มาเลยค่ะขอแบบโดสด้วยนะคะคุณหมอเออ
โอเค ขอโดสด้วย โอเคได้ อย่างแรกเลยที่อยากให้บำรุงคือตั้งแต่ตัวรังไข่และไข่
อืม
ซึ่งสิ่งที่น่าจะ popular ที่สุดในการดูแลรังไข่ก็คือ inositol ซึ่งเรา recommend ก็คือตัว myo inositol กับ D-chiro inositol ในอัตราส่วน สี่สิบต่อหนึ่ง โดสที่เหมาะสมก็คือ สี่พัน มิลลิกรัม บวก หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ของแต่ละฟอร์มเนาะใน
อืม
หนึ่ง วัน
ค่ะ
นะคะ นี่คือโดสที่เหมาะสมที่สามารถบำรุงรังไข่ได้จริง และทำให้คนที่เป็น
อืม
PCOS เนี่ยสามารถมีโอกาสตั้งครรภ์เพิ่มมากขึ้น บาง study ก็บอกว่าถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งแรกเลยที่ควร ถัดมานะคะ ก็หาง่ายมากๆ common มากๆ ก็คือ เอ็น เอ ซี หรือว่า เอ็น เอ ซี
อ่าตอนเป็นโควิดกินบ่อย
ใช่
<laughs> โอเคโอเค
เอ่อ ทุกคนน่าจะแบบรู้จักดีหลังจากโควิดนะ
ได้ใช่
ซึ่งโดสที่แนะนำนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ถึง หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมจะค่อนข้างเยอะนิดนึงปกติอะเวลาเราแบบกินเพื่อละลายเสมหะ
อือหือ ค่ะ
เราจะกินประมาณแค่ หกร้อยมิลลิกรัม
หกร้อย
ถ้าเราต้องการที่จะแบบเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนเพศชายลงนะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ย เราต้องใช้โดสคูณสองคูณสามขึ้นไป ตัวต่อไปนะคะที่สำคัญเลยมีพูดถึงไปแล้วด้วยก็คือวิตามินดี เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยพอเรา drop ปุ๊บโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ยต่ำลงทันที จริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องตั้งครรภ์วิตามินดีสำคัญหลายอย่าง มันทำให้ immune system เราแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
เวลาเราป่วยอะเราจะป่วยไม่หนักเท่าเวลาเราไม่มีวิตามินดี
อืม
ความเสี่ยงกับโรคซึมเศร้าเยอะขึ้นนะคะความเสี่ยงกระดูกพรุนเยอะขึ้น
อ่า
ความเสี่ยงมะเร็งก็เยอะขึ้นไม่อยากให้ใครอะวิตามินดีต่ำเลย
อ่า แต่ที่หมอต้องอธิบายทุกคนรู้ป่ะเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยค่ะแดดแรงขนาดนี้ทำไมฉันจะขาดวิตามินคะพี่หมออ่า
อืม <laughs> ค่ะขอมองบนนิดนึงคุณคะ
อ่า
คุณอยู่ประเทศไทย คุณไปนอนอาบแดดปะคะ
ไม่ค่ะฉันกลัวแดดฉันกลัวดำ
<laughs> ทุกคนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อา
คือแบบทากันแดดใส่เสื้อแขนยาวกางร่มติดฟิล์มคุณเอาตอนไหนไปโดนแดดคะถ้าคุณอยากได้แดดจากวิตามินดีจริงๆคือคุณต้องไปนอนปิ้งอาบแดดโดยคุณไม่ทากันแดด
ปิ้งค่ะทุกคนโอเค
นอนปิ้งนะคะเหมือนฝรั่งอะที่เขาไปนอนอาบแดดนะคะเพราะว่าอะไรสิ่งที่เราจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีบนผิวได้คือรังสี
เออ ค่ะ
ยู วี ยู วี บี อ่ะ
ทากันแดดปิดไว้
ใช่ซึ่งเราแบบบล็อก ยู วีทุกทางมันก็เลยเป็นที่มาว่าคนไทยส่วนใหญ่วิตามินดีต่ำค่ะ
อา I see เพราะฉะนั้นก็โฟกัสในการเสริมวิตามินดีกัน แล้วโดสวิตามินดีเราควรกินเท่าไหร่แล้วแบบก่อนที่จะกินเนี่ยมันกินได้ทุกคนเลยหรือเปล่า
อ่ะฮะ อืม ค่ะจริงๆแนะนำว่าควรจะตรวจก่อนเพราะว่าวิตามินดีเป็นวิตามินที่สะสมในไขมันนะคะ
อืม อืม อืมใช
สะสม่ในไขมันหมายความว่าถ้าเรากินมากเกินไปร่างกายจะไม่ได้ขับออกเองโดยปัสสาวะ
ใช่ค่ะ
นะคะมันก็อาจจะเกิดอาการ toxicity ได้นะคะงั้นแนะนำให้ตรวจก่อนเนาะ
อืม ได้
ระดับที่เหมาะสมก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน ไอ ยู ต่อวันนะคะซึ่งถ้าเรามีเยอะอยู่แล้วเราอาจจะ
ค่ะ
maintain ที่ หนึ่งพัน สองพัน แต่ถ้าเรามีน้อยมากๆก็อาจจะนู่นไปเริ่มที่
อืม
ห้าพัน เลยนะคะซึ่งแล้วแต่ระดับของเราค่ะ
อือ ๆๆ อย่างที่พี่หมอบอกวันนั้นนุ่นสนใจมาก
อืม
ก็คือวิตามินดีแบบฉีด
ค่ะ จะบอกว่าบางคนอะตรวจออกมามีอยู่แบบ เก้า หกเงี้ย
อืม เออ
ซึ่งระดับที่เราแนะนำอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ค่ะทุกคนแต่คือคุณตรวจมาได้เลขตัวเดียวอะ
ค่ะต่างกันมากเลยอะ <chuckles> เออ แย่มากอะ
ดิฉันไม่สามารถปล่อยคุณกลับบ้านได้ดิฉันเป็นห่วงเพราะนั้นการฉีดน่ะมันก็จะเป็นแบบการบูสต์เพื่อให้ระดับขึ้นเร็วในช่วงแรก
เออ อืม ได้ค่ะ จบคลิปไปตรวจแล้วฉีดเลย <laughs> โอเค
<laughs> เรียนเชิญค่ะ
ได้วิตามินดีก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
โอเค ค่ะอาถัดมาคือคือ โค คิว เท็น อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
ได้ค่ะ
นะตัว โค คิว เท็น เนี่ยทำให้ในเรื่องของพลังงานในเซลล์ของรังไข่เนี่ยสามารถแบบทำงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็โอกาสในการเพิ่มความ
ค่ะ อืม
success อะความสำเร็จในการทำ ไอ วี เอฟ อะค่ะมากขึ้นด้วยนะคะเหมาะกับคนที่แบบเหมือนรังไข่จะเริ่มเสื่อมเนาะ
ค่ะ อืม
อายุแบบสามสิบ up สามสิบห้า up อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แบบแนะนำมาอันนี้แบบโดสที่แนะนำอยู่ที่ประมาณจริงๆอยากให้ได้ถึงหกร้อยมิลลิกรัมแต่ตามท้องตลาดอะเขาจะขายกันแค่แบบประมาณหนึ่งร้อยมิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่จริงๆโดสที่แบบเหมาะสมที่อยากจะ
อาจจะอายุเยอะหน่อยอาๆ ๆ I see ฮะ อา มันก็จะราคาสูงอะ <chuckles> เออ
recommend คือหกร้อยมิลลิกรัมใช่คือบางเจ้าขายกันแบบ
ๆ ๆ
ยี่สิบสี่สิบ มิลลิกรัมอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันแต่ว่าจริงโดสที่เหมาะสมคือค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะค่ะ
โอเค ได้มีอีกไหมคะ Supplement?
มีอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเตรียมตัวอยากท้องแล้วอะค่ะมันยังมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราควรเริ่มทานเลยมันจะอยู่ในพวกวิตามิน
<chuckles> โอเค
prenatal คือเตรียมตัวแบบคนแบบตั้งครรภ์คนแบบกำลังตั้งครรภ์อยู่แต่จริงๆควรกินตั้งแต่ยังไม่ตั้ง
อืม ตั้งครรภ์ ก็คือเตรียมอะเนาะ
เพราะว่าไม่งั้นมันไม่ทันนะ
ใช่
ก็คือโฟเลตเคยได้ยินใช่ไหม
อาเคยได้ยิน
ใช่คนจะคิดว่าท้องแล้วค่อยกินแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะถ้าคุณคิดว่าคุณมีโอกาสมีลูก
อา อาควร
คุณกินเลย
อืม
กินไปเลยฟอร์มที่แนะนำคือ methyl folate
Methylfolate นะคะดีทุกคน
ค่ะหรือว่าเอ็ม ที เอช เอฟ อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะเป็นฟอร์มที่
อาโอเค
activate แล้วและร่างกายดูดซึมได้ดีและนำไปใช้ได้เลยระดับที่แนะนำอยู่ที่
อืม
สี่ร้อยถึงแปดร้อย ไมโครกรัม
จดค่ะ อันนี้ก็คือสามารถหาซื้อได้ทั่ว
ค่ะ
ๆ ไป
ทั่วๆไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ หรือใครสะดวกเข้ามาตรวจกับเจเจ้ก็รับยาที่นี่ได้เลยนะคะ <laughs>
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค คลิปนี้ก็ได้ประโยชน์มากๆจริงๆนะ
ค่ะ
ส่วนตัวก็มีหลายเรื่องที่ไม่รู้ เช่นอีตัวแตกก่อนที่จะเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เหรอ อ้าวเหรอ
โอเค ทุกคนจะได้เข้าใจแล้วเนาะว่าเป็น PCOS ทำไมถึงท้องยากนะคะ
อืม
ด้วยปัจจัยอะไรบ้าง แล้วเราจะดูแลไอ้ปัจจัยที่มันไม่ได้ปกติเนี่ยยังไงได้บ้าง ทั้งการปรับไลฟ์สไตล์ทั้งการแบบหาอาหารเสริมมาเตรียมตัวเนาะทีนี้เนี่ยนุ่นก็รู้สึกว่าอยากถามทุกคนเหมือนกันว่ามันจะมีมีไหมคะที่แบบเป็น
อืม ค่ะ อืม อืม
PCOS แล้วก็เหมือนแบบเคยท้องธรรมชาติ เพราะใน TikTok ก็มีคนมาคอมเมนต์ให้ก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าแบบเพื่อนๆที่กำลังเป็น
จริง
PCOS อยู่นะคะ เขาจะได้มีกำลังใจว่าเอ้ยฉันสามารถท้องได้ฉันสามารถแบบมีน้องได้เหมือนกัน
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ